เฮ้ยคนนี้แบบซื้อของตามเราจริงๆแล้วเขาชอบจริงๆเนี่ยเราก็แบบรู้สึกประทับใจว่าเอ้ยคนใช้ตามแล้วเขารู้สึกดีจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะใช่
ปัดคิ้วให้เป็นทรงเล็กน้อย งานผิวครีมบลัชต้องมาค่ะ
เนื้อเขาก็จะเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้เลยนะคะก็คือไม่มีกลิ่นอะไรเลยเพราะว่าแบรนด์นี้เขาเน้นความ simple นั่นเองค่ะ ก็รายได้จากการทำ Affiliate นะคะที่ทำให้ยีนหัดมาทำเลยก็คือประมาณ ห้าถึงหก หลักต่อเดือนค่ะ พวกแกใครใส่แมสแล้วเจ็บหูเนี่ยต้องมาเจอตัวนี้เลย นี่ แล้วเราก็มาตัดในส่วนที่ ไม่ต้องการออกนะคะ ความจริงใจสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่าคนดูสมัยเนี้ยเขารู้ว่าแบบอันเนี้ยจริงนะอันเนี้ยปลอมนะถ้าเกิดว่าเราทำคลิปที่มันจริงใจอย่างเงี้ยคนดูเขาจะสัมผัสได้ค่ะคือสิ่งสำคัญเลยอะขอแค่ให้ได้เริ่มทำก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเอ้ยมัน work หรือไม่ work สักวันหนึ่งแหละมันอาจจะแบบ ตูมตามขึ้นมาก็ได้ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจทำการตลาดแบบพันธมิตรหรือว่า Affiliate Marketing แบบพี่ยินก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ edukey dot me ค่ะ